สวัสดีครับพี่น้องทุกชมรมทุกสาขาอาชีพ ที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมทางช่องบ่าวอีสาน แชนแนลนะครับ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวการจัดอันดับตู้ลำโพงซับเบส ที่มีคนนิยมใช้กันมากที่สุดนะครับในเมืองไทย สำหรับข้อมูลที่มาจัดอันดับในมื้อนี้นะครับก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของบ่าวอีสาน แชนแนลเด้อพี่น้องนะครับ อย่าสามารถเป็นประเด็นดราม่าก็แล้วกัน สำหรับพี่น้องที่อยากจะเพิ่มเติมข้อมูลนะครับ ก็สามารถ คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอพูดคุยกันได้เด้อพี่น้องนะครับ ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นส่วนตัวก็แล้วกันเนาะพี่น้อง ครับในการจัดอันดับในมื้อนี้นะครับจะมีตู้สูตรใด มีตู้ประเภทใดนะครับก็ติดตามรับชมกันในคลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับผม สำหรับในอันดับที่5นะครับกับผมก็ยกให้ตู้กระแทกข้างนะครับ ซึ่งตู้กระแทกข้างนี้นะครับก็ถือว่าได้รับความนิยมกันแพร่หลายนะครับ สำหรับพี่น้องงานเครื่องไฟงานหนังกลางแปลงในแถบภาคกลางนะครับ ซึ่งพี่น้องแถบภาคกลางนี่จะนิยมใส่หลายนะครับสำหรับตู้กระแทกข้าง ส่วนภาคอีสานภาคเหนือและก็ภาคใต้หรือว่าภาคตะวันออกนะครับก็เห็นกันป้าไปนะครับ สำหรับตู้กระแทกข้างนะครับจะให้น้ำเสียงเบสกระเดื่องที่ มีความหนักแน่นนะครับส่วนเบสสายก็จะออกไปในแนวลูกใหญ่นะครับ ซึ่งน้ำเสียงนี่ก็ถือว่า ให้น้ำเสียงที่ดีกันเลยอีกทีเดียวนะครับอีกสูตรหนึ่งนะครับ สำหรับพี่น้องที่ สนใจในตู้สูตรนี้นะครับก็ถือว่าบ่ผิดหวังกันแน่นอนนะครับสำหรับน้ำเสียง ของตู้กระแทกข้างนะครับ ในอันดับที่4นะครับ สิเป็นไผไปบ่ได้นอกจากตู้ออเดอร์6เนาะพี่น้อง สำหรับตู้ออเดอร์6นะครับก็เป็นตู้ที่ถือว่าได้รับความนิยมกันแพร่หลายนะครับ ในพี่น้องเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงรากหญ้า ทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ สำหรับตู้ออเดอร์6นะครับก็เป็นตู้ในประเภทตู้แบนพาดนะครับที่ถือว่ามีคนนิยมใส่กันหลายนะครับ สำหรับน้ำเสียงของตู้ออเดอร์6นะครับ ก็เป็นตู้ที่ให้น้ำเสียงเบสกระเดื่องที่ มีน้ำเสียงที่นุ่มแน่นนะครับ ส่วนเบสสายก็จะออกไปในแนวนุ่มลึกลูกใหญ่นะครับ ซึ่งตู้ ออเดอร์6นะครับก็เป็นตู้ที่เหมาะกับงาน เครื่องไฟ งานคาราโอเกะนะครับหรือว่าพี่น้องก็ มีบางท่านบางคณะนะครับเพิ่นก็ไปใส่ในการแสดงสดนะครับ ก็ถือว่าให้น้ำเสียงที่ ดีอีกสูตรหนึ่งนะครับในบรรดาตู้ แบนพาด ในเมืองไทยเฮานะครับ ในอันดับที่3นะครับผมก็ยกให้ตู้แผ่นดินไหวนะครับ สำหรับตู้แผ่นดินไหวนะครับก็เป็นตู้ในประเภทตู้ปิดนะครับอีกสูตรหนึ่งนะครับ ถือว่าได้รับความนิยมกันแพร่หลายกันเลยทีเดียวเนาะพี่น้อง สำหรับตู้แผ่นดินไหวนะครับก็เป็นตู้ที่ให้น้ำเสียงเบสกระเดื่องที่มีความหนักแน่นนะครับ ส่วนเบสสายก็จะออกไปในแนวลูกใหญ่นะครับ ซึ่งตู้แผ่นดินไหวนี่นะครับก็เป็นตู้ที่เหมาะกับงาน เครื่องไฟงานคาราโอเกะหรือว่างานแสดงสดก็แล้วแต่เนาะพี่น้อง ก็ถือว่ามีคนนิยมใส่กันอย่างแพร่หลายนะครับ สำหรับแบรนด์ที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ในช่วงนี้นะครับก็เป็นของค่าย พงพิทักษ์อีโวนะครับของอาจารย์โจ้ร้อยเอ็ดเพิ่นนะครับ ซึ่งตู้แผ่นดินไหวของเพิ่นนะครับก็ถือว่าเป็นตู้อีกสูตรหนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมกันอยู่ในช่วงนี้นะครับ ในอันดับที่2นะครับผมก็ยกให้ตู้ BV ซึ่งตู้ BV นี่นะครับก็ถือว่าเป็นตู้ในประเภทปิดอีกสูตรหนึ่งนะครับ ที่กำลังได้รับความนิยมกันอยู่ในช่วงนี้เนาะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทั้ง ค่ายผลิตตู้ลำโพงนะครับก็ถือว่า ผลิตกันออกมามากมายกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับความต้องการของพี่น้อง เครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงรากหญ้านะครับที่สั่งซื้อไปนะครับ สำหรับตู้ BV นะครับก็ให้น้ำเสียงเบสกระเดื่องที่มีความหนักแน่นนะครับส่วนเบสสายก็จะออกไปในแนวลูกใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นตู้ที่ให้น้ำเสียงดีอีกสูตรหนึ่งนะครับในประเภทตู้ปิดที่ มีการผลิตออกมาในเมืองไทยเฮานะครับ สำหรับแบรนด์ที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ในช่วงนี้นะครับเป็นของค่าย น็อตสารคามนะครับซึ่งเป็นค่าย ผลิตตู้ลำโพงในภาคอีสานอีกค่ายหนึ่งนะครับที่ถือว่ากำลังได้รับความนิยมอยู่ในช่วงนี้นะครับ ในอันดับที่1นะครับผมก็ยกให้ตู้เทอร์โบนะครับ ซึ่งตู้เทอร์โบนะครับก็ปฏิเสธบ่ได้เนาะพี่น้องว่ามีคนใส่กันอย่างแพร่หลายที่สุดนะครับในเมืองไทย คือเป็นตู้ที่ให้น้ำเสียงดีนะครับในงานการแสดงสดนะครับ บ่ว่าจะเป็นพี่น้องรถแห่คณะน้อยคณะใหญ่นะครับเพิ่นก็นิยมใส่ตู้เทอร์โบนะครับ หรือแม้กระทั่งพี่น้อง ทางคณะหมอลำนะครับบ่ว่าคณะน้อยคณะใหญ่นะครับเพิ่นก็ใส่ตู้เทอร์โบในการแสดงอย่างแพร่หลายนะครับ สำหรับตู้เทอร์โบนะครับก็ให้น้ำเสียงเบสกระเดื่องที่ มีความหนักแน่นนะครับส่วนเบสสายก็จะออกไปในแนวลูกใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นตู้ที่ถือว่าให้น้ำเสียงดีทั้งการแสดงสดนะครับ สำหรับแบรนด์ที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ในช่วงนี้นะครับของทาง รถแห่นะครับก็จะเป็นของค่ายเอกซาวนะครับส่วน ทางคณะหมอลำนะครับเพิ่นก็จะใส่ของค่ายวอเทคนะครับ ซึ่งสองค่ายนี้นะครับกำลังใส่กันแพร่หลายนะครับใน สูตรเทอร์โบนะครับ ครับสำหรับการจัดอันดับตู้ลำโพงซับเบสในครั้งนี้นะครับคันบ่ถึกใจพี่น้องจังไดก็กราบประทานอภัยกันแล้วกันเนาะพี่น้อง ครับสำหรับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งใหม่นะครับจังไดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางกับผมบ่าวอีสาน แชนแนลได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปวิดีโอต่อไปเนาะพี่น้อง ครับสุดท้ายนี้นะครับก็บ่มีหยังหลายให้พี่น้องช่องบ่าวอีสาน แชนแนลอยู่ดีสำบายสู่ปู่สู่คน สวัสดีครับ